ขอต้อนรับเข้าสู่เกม ArcheAge กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาตีบอส World หรือมินิบอสมาลองดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง และบอสมีตัวไหนบ้างเนาะสำหรับบอสเริ่มต้นหรือพื้นฐาน ซึ่งต้องบอกเลยว่าบอส World ของเกมนี้นะครับมีค่อนข้างหลายตัวและเยอะแยะมากมาย ตัวแรกที่จะพาเพื่อนๆมาเจอนะครับนั่นก็คือโคกเฟนอยู่ที่ map Hell Swamp เขตนิวยาบอสจะอยู่ตรงนี้นะครับ จุดเกิดสำหรับการตีพวกบอส raid บอส World เนี่ยทางที่ดีนะ เราควรจะต้องหาตี้ raid เพราะว่ายิ่งมีคนเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถจบบอสได้ไว นอกจากนี้เราจะได้เคลียร์มอนได้ไว เพราะว่าเวลาบอสตายแล้วนะครับเขาก็จะมี quest พิเศษขึ้นมา ก็ให้ตี monster เพิ่มเติมไปอีกเนาะมาแล้วเกิดแล้วนะครับตอนนี้ หน้าตาของบอส raid ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เลเวลห้าสิบห้าเนาะเราก็หวดครับได้รับภารกิจใหม่มาแล้ว ซึ่งภารกิจนี้นะครับในการกำจัดเราก็จะได้เหรียญ Gilda Star ด้วยนะฮะถ้าเราเพิ่งเริ่มต้นแนะนำนะครับให้เล่นพวกสาย archer หรือสายนักเวทเนาะ เพราะว่าไม่จำเป็นที่เราจะต้องเข้าไปใกล้นะครับ อืม <laughs> เอาชีวิตรอดก็พอหรือเล่นสายฮิลก็ได้ แต่ถ้าใครอยากบวกหน่อยก็เน้นทำของหนักๆหน่อยแล้วกันนะครับ หวดเข้าไปฮะไม่มีอะไรมาก แป๊บเดียวเลือดบอสก็ลดแล้ว ลองดูฉากหน่อยเนาะอือหือเท่เหมือนกันนะ คิดสภาพ ถ้ามาโซโล่ได้นี่แจ่มเลย อ่ะจะตายแล้วนะครับแป๊บเดียว โฉโฉโฉปูเรียบร้อยนี่การตีเจ้าบอสพวกนี้นะครับเราก็จะได้รับพวก Honor Point เอาไว้ซื้อของได้อีก หลังจากที่เราฆ่าบอสเสร็จนะครับก็ให้เดินตามหัวหน้าตี้ก็ได้เพราะว่าเขาจะรู้จุด เอ็น PC เกิดเนี่ย เอ็น PC ก็จะเกิดจุดนี้นะครับซึ่งเวลา เอ็น PC เกิดขึ้นมาก็จะเป็น quest สีม่วงเราสามารถรับได้เลยเราก็จะได้รับพวกแต้ม Honor Point หีบในการเลือกวัตถุดิบในการอัปเกรดอุปกรณ์ได้อีกด้วยนะ เป็นภารกิจต่อเนื่องหลังจากที่เรากำจัดบอสเสร็จสิ้น ก็ตีไปได้เลยครับกำจัดมอนยี่สิบห้าตัว ส่วนใหญ่แค่สกิดสกิดก็พอแล้วนะเพราะว่ามีคนเก่งอยู่แล้วหรือว่าถ้าเราเก่งนี่เราก็หวดเข้าไปฮะ <laughs> แต่มอนหลายดาวอยู่เหมือนกันนะโอ้โหซัดกันนัวซัดกันนัว เอาลงยากอยู่เหมือนกันอือหืออือหือได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่องสับไป นะอ่ะเกิดอีกชุดแล้ว มาเลยมาเยอะไม่หวั่น อืม ตีแบบรัวๆ quest ไปต่อสามัคคีคือพลัง ถ้าฝั่งเราเรียกสามัคคีแต่ถ้าฝั่งมอนเรียกว่า หลุม <laughs> อะไรประมาณนั้นเวลาบอสตายเนี่ยก็จะมีของให้เราบิดด้วยนะถ้าเราดวงดีเราอาจจะบิดได้ของซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญเนาะตะกี้เห็นไหมได้แต้มแค่สามส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีดวงเรื่องนี้ต่อมาบอส raid ตัวที่สองที่เราจะมาตีนะครับก็จะอยู่ที่ map ฮาเซโยนาเขตนิวยาเหมือนกันนะแล้วก็ที่สำคัญเป็น map ที่เราสามารถบวกกันได้ด้วยอืมจะมาตีบอส raid ตัวที่สอง เจอคนพอดี อย่างว่าต้องแย่งกันนะ เราก็เข้าไปแจมกันหน่อยแล้วกัน เออตัดได้ โอ้จังหวะนี้บอสเกิดพอดี นี่แหละก็จะเป็นบอสตัวที่สองที่เราจะมาตีนะครับ Target the War Leader ระดับ สี่ ดาวเลเวล ห้าสิบห้า มันไม่ง่ายเลยที่เราจะได้บอส <laughs> ฝั่งเขาก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะ โอ้ไล่หวดยับบอสไล่หวดยับ ตอนนี้ไม่ต้องห่วงบอสฮะห่วงคนก่อนเลย สงครามขนาดเล็ก <laughs> ส่งกำลังใจไป ดีกว่าส่งฮอนคู เยอะเกิน ดูขนาดเลเวลสูงๆนี่ยังร่วงเป็นใบไม้ แต่เหมือนฝั่งเราจะได้เปรียบนะ ฝั่งแมว ในเซิร์ฟนี้คนเล่นแมวเยอะนะครับ บวกไปด้วย ตีบอสไปด้วย รู้สึกเหมือนบอสจะวิ่ง <laughs> โอ้วิ่งวิ่ง วิ่งอย่างนี้ท่าทางไม่ดีนะ เพราะว่าถ้าบอสไกลจากจุดเกิดเกินไปเนี่ย เดี๋ยวเลือดมันจะรีนะครับ ปึ๊บ โอ้โห นั่นไง <laughs> รีปุ๊บตีใหม่ อันนี้ข้อควรระวังเลย อันนี้ข้อควรระวังเลย ฝั่งนู้นก็ไม่อยากให้เราได้บอสนะครับ ฝั่งเราก็ไม่อยากให้เขาได้บอส ธรรมดา ก็เลยต้องแย่งตีกันหน่อย หวดไป กับเจ้าบอสม้า มาอีกแล้ว <laughs> ยิงโนไปก่อนแล้วกัน เรากุดดาวเรากุดดาว อืมอืมโอ้โอ้ตายตายตาย ตายถอยออกมาก่อน ปึ๊บ เลือดหมดนี่บอสถูกจำกัดแล้ว กำจัดแล้ว บอส raid ตัวที่สามนะฮะจะอยู่ที่ map เวริโนรุนในเขตฮาเลนยา แล้วก็ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนจุดที่เราจะมาตีบอส raid นะครับก็จะอยู่ตรงนี้ชื่อเจ้าบอสยักษ์ชาลีเดอร์ เอาล่ะหลังจากที่รอมาสักพักนะครับตอนนี้บอสก็ได้เกิดแล้ว ดูเข้าไปดู เราก็ตามสิครับ อืมดูก่อนนะฮะ โอเคจิ้มไปเลเวลห้าสิบห้าระดับห้าดาว ไม่มีอะไรมาก หวดเข้าไป <laughs> เลือดแทบไม่ลดเลย อย่างว่าเอาไอตัวฮิวเยอะ ส่วนใหญ่ไหมเล่นนักธนูนะครับได้เปรียบ นักธนูนักเวทดีสุดแล้ว เราไม่ต้องไปรับ damage เอง เขี่ยไป อ่ะเรียบร้อย เมื่อตีบอสข้างล่างเสร็จ ให้เราเดินกลับขึ้นมาตรงจุดเดิมนะครับข้างบน เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะมันจะมี เอ็น PC เกิดขึ้นมาเรามารอเพื่อเตรียมตัวรับ quest ก่อนได้เลยนะครับ ก็รับ quest เนาะ ฟึบๆจะได้แต้ม Honor Point นะครับสามร้อยแล้วก็กล่องเลือกวัตถุดิบในการอัปเกรด ส่วนมอนที่เราจะต้องตีเนี่ยก็ลงมาข้างล่างเหมือนเดิม ใส่นัวใส่ใหญ่นะฮะ ค่อยๆเกาะปาร์ตี้เอาไว้แม่ part นี้มีแต่เกาะไม่ใช่แค่ part นี้ดิรู้สึกเหมือนทุก part นะฮะจะเกาะทุก part เลยมันจะมีบางตัวแหละที่มันโหดหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยโหดนะครับแล้วก็ mini boss บางตัวเนี่ยมันจะสามารถจับเป็นลูกน้องได้ด้วยนะหรือของวัตถุดิบบางอย่างเวลาเรา drop ได้มาเนี่ยเราสามารถเอามา craft เป็นสัตว์ขี่ได้เหมือนกันซึ่งจะมีความไวแตกต่างจากสัตว์ที่เราเช่าหรือซื้อมาเหมือนตัวหัวหน้าจะออกมาแล้วนะ อ่าระดับสี่ดาวนะครับเลเวลห้าสิบห้า โอ้ถือเคียว คิดสภาพมาแค่ตี้เดียวหรือมาคนเดียวน่าจะไม่รอด <laughs> ดูแต่ละคนเลือดลดเลือดลดเอาเรื่อง ตัวนี้ถือว่าโหดนะได้อยู่ ลูกน้องอาจจะกากแต่ตัวนี้ไม่กากนะ mini boss mini boss สับไป อย่าให้เสียเคลียร์ drop วัตถุดิบ craft item พิเศษอันนี้สำคัญนะแล้วก็หลังจากที่เราตีบอสเสร็จตี mini boss เสร็จก็จะมี quest ต่อเนื่องอีก quest หนึ่งนะครับ เขาจะให้เราเดินขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็ตามแยกเขาไปได้เลยถ้าคนนำเขารู้เส้นทางเขาก็จะรู้อยู่แล้วเนาะ โอเคนะครับก็มาตีเลยตัวนี้ไอตัวนี้เป็น monster ระดับห้าดาวนะฮะเลเวลห้าสิบใช้ระยะเวลาในการตีแป๊บหนึ่งเหมือนกัน ฟึบฟึบ โอเคก็เสร็จสิ้นนะครับได้ Honor Point หกสิบสอง และเราก็มาถึงบอส raid ตัวที่สี่นะครับจะอยู่ที่ map วินสกัวซาวาน่ายูนิเคตฮาเลนยาก็จะมีบอสให้เราตีถึงสามตัวเป็นบอสช้างนะครับแบบนี้เลเวลห้าสิบห้านะระดับห้าดาวจริงๆมันมีแค่ตัวเดียวแหละที่เก่ง ไอ้สองตัวที่เหลืออ่อนนะฮะ ดู skill การโจมตีนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้มันจะตีใกล้นะ ถ้าอยู่ไกลก็ไม่มีผลนะครับเอ๊ะแต่เขาก็จะมีพวก skill ระยะกว้างหน่อยแต่ถือว่าไม่มีพิษไม่มีภัยสักเท่าไหร่นะครับ บอสตัวแดงแล้ว อืมอีกนิดนึง เรียบร้อยนะครับ แต้ม Honor Point บวกหกสิบสี่ หลังจากที่เราฆ่าเสร็จสิ้นเนี่ย แน่นอนเฮ้ยได้กล่องฟ้ามาแบบนี้เดี๋ยวเอาไปเปิดให้ดูหน่อยครับท้ายคลิปก็ให้เดินกลับขึ้นไปข้างบนก่อนนะเพราะว่ามันจะมี quest สีม่วงต่ออีกนิดนึงเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่า quest หน้าตาจะเป็นแบบไหนเป็นแบบไหนล่ะมันก็เหมือนเดิมอะโอเคกดรับเข้าไปนะครับจะได้รับอาแต้ม Honor Point สามร้อยนะครับแล้วก็กล่องเลือกวัตถุดิบเหมือนเดิม ส่วน monster ในการตีเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเกิดจุดเดิมตรงที่บอสตายนั่นแหละน่าจะพอรู้แนวทางแล้วเนาะกับการตีพวก mini boss อ่าเป็น quest รายวันอันนี้เป็นแค่สี่ตัวเท่านั้นนะที่พามาดูจริงๆมันก็จะมีมากกว่านี้อย่างที่เกริ่นตั้งแต่ต้นคลิปเนาะรวมถึงทั้งบอสคาเคนบอสมังกรม่วงที่เราต้องไปยิงบนฟ้าตีบนฟ้าซึ่งอันนั้นเดี๋ยวผมค่อยพามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหนหรืออาจจะทำเป็นไลฟ์สดเอาแล้วกันเนาะเพราะว่าการตีบอสมันใช้ระยะเวลาในการตีนานมากๆนะฮะสำหรับบอสตัวนั้นงั้นก็เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องฟ้าของรางวัลที่ผมได้มาจากการตีบอสกันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรให้เราลุ้นบ้างในการที่เราจะเปิดนะเราต้องมี gold key ก่อนวิธีที่หาง่ายสุดนะครับนั่นก็คือหาจากตลาดเลยก็จะมีตลาดซื้อขายอยู่เนาะแต่ต้องบอกเลยนะว่า key เนี่ยมันค่อนข้างแพงนะฮะถ้าเป็นโกก็ราคาจะอยู่ประมาณหกสิบสี่โกนะถ้าเป็น silver ก็จะอยู่ที่ยี่สิบหกเหรียญนะครับอ่ะเดี๋ยวผมซื้อแบบโกมาแล้วกันสักอันหนึ่งลองดูนะ ว่าหลังจากที่เราเปิดแล้วเราจะได้อะไร กด Open ไป <laughs> เนี่ยเราก็จะได้อันนี้มา จะเป็นวัตถุดิบในการสร้างพวก Lunar Gem Lunar Charm หรือบางทีอาจจะได้ของอื่นๆที่มีราคามากกว่านี้ ถ้าเป็นอันนี้รู้สึกว่าราคาจะอยู่ประมาณ สิบห้า จี นะ เนี่ยฮะ อ่า ชิ้นละ สิบห้า จี ซึ่งค่อนข้างขาดทุนจากที่เปิดไป ก็อย่างว่ามันแล้วแต่ดวงเนาะ งั้นก็สำหรับใน part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะครับ กับเกม ArcheAge ลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่าง description แล้วไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แนวทางในการตีบอส World อย่าลืมไปตีกันด้วยนะ เพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญมาก ได้ทั้ง อี พี ได้ทั้งของลุ้นไอเทม rare บวกกับเสียตังค์อีกด้วย ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย